สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย ก็สวัสดีตอนเช้า เพิ่งตื่นนะฮะ วันนี้พี่โจก็ ออกไปทำงานไปเอ่อรับจ็อบแต่งหน้าแต่เช้าเลย ผู้กันไม่ได้เอ้ยผู้กันไม่ได้ไปด้วย เพราะว่า เดี๋ยวผู้กันก็ต้องออกไปทำงานของผู้กันเองเหมือนกันนะ อืม ก็วันนี้นะครับ ใครที่ เออ ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็เจอกับผู้กันได้นะในงานอะไรนะ อะไรอะจอยในงาน Joy to the World นะครับ งานคริสต์มาส ก็วันนี้ เออ มีองค์ท่านเสด็จนะฮะ ก็ได้ไปร่วมงานได้ไปเต้นเปิดตัวนะฮะ ไงก็ใครที่ อยาก ดูงานไม่มีอะไรทำหรือก็ อยากไปดูผู้กันนะฮะ ไปเห็นตัวจริงของผู้กันว่าเออ ไม่ได้น่ารักแค่ไหนอะไรอย่างนี้ เออ ก็ มาดู มาให้กำลังใจได้นะครับ ก็เนี่ยสิวขึ้นอ่ะ เม็ดใหญ่มาก เจ็บมาก เมื่อวานคือแบบพยายามจะบีบมันแต่แบบ บีบไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ๆก็เจ็บ อยู่ๆก็แสบ คือแบบหน้าเริ่มพังอ่ะ <laughs> ก็โอเคครับ เพื่อนๆก็กินข้าวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกกันก็ จะนอนต่ออีกแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย